สวัสดีค่ะทุกคนมาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยในช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศประจำวันพฤหัสที่ 19 พฤษภาคมค่ะ พร้อมกับประกาศฉบับที่ 2 จากกรมอุตุนิยมวิทยา ไปดูกันค่ะว่าจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีจังหวัดไหนบ้างนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ฝนฟ้าวันนี้ค่ะเพิ่มขึ้น 60-80% ทุกภาค กลุ่มฝนภาคเหนือเคลื่อนที่เร็วกว่าภาคอื่นๆค่ะ ส่วนภาคอีสานฝนตกแช่ตกนาน เพราะว่าเคลื่อนที่ช้าค่ะ บ่ายค่ำคืนนี้ขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันด้วยค่ะ เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันพฤหัสที่ 19 พฤษภาคมกันค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย เริ่มมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบน มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ โดยที่ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย กำแพงเพชร และตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน ก็มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ค่ะ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง60%-70%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สมุทรสงคราม กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนที่ภาคใต้ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา และกระบี่ค่ะ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ และขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันนะคะ เริ่มมีกำลังแรงขึ้นค่ะ โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ และเรามาฟังประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ฉบับนี้เป็นฉบับที่ 2 ค่ะ เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 23 พฤษภาคมค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณอ่าวมะตะบันเคลื่อนผ่านประเทศเมียนมาค่ะ เข้าสู่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ จะมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมแรง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ค่ะ เรามาฟังจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในวันที่ 20 พฤษภาคมกันค่ะ นุ้ยจะแจ้งให้แค่ถึงวันที่ 20 นะคะ เพราะว่าคลิปมันจะยาวไปค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่ 20 ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี นครพนม ชัยภูมิ และนครราชสีมาค่ะ ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี และราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนที่ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา และภูเก็ตค่ะ สำหรับจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในช่วงวันที่ 21 ถึง 23 พฤษภาคมนั้น นุ้ยจะมาแจ้งให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย